สวัสดีค่ะทำกินง่ายบายหนูน้องวันนี้หนูน้องจะพามาทำส้มปลานิลนะคะ น้องจะใช้ปลานิล 5-7 ตัวโลค่ะ ส่วนผสมใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ แต่วิธีทำไปดูกันเลยค่ะ ทำความสะอาดปลาเรียบร้อยนะคะ ใส่เกลือค่ะ เกลือน้องจะใส่2รอบนะคะนี่คือรอบแรกค่ะ นี่ค่ะหมักเกลือไว้1 ชั่วโมงนะคะ หาฝามาปิดไว้ค่ะเดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ได้1 ชั่วโมงแล้วค่ะ ไปหมักกระเทียมต่อเลยค่ะ ใส่กระเทียมนะคะ เนี่ยค่ะกระเทียมน้องจะตำแบบหยาบๆค่ะ ใครจะชอบละเอียดก็เอาไปปั่นได้เลยค่ะ ใส่กระเทียมลงไปคลุกเคล้าในเนื้อปลาเลยนะคะ ใส่เยอะก็หอมนะคะกระเทียมอร่อยค่ะ นะคะบีบๆคั้นๆปลาแบบนี้ค่ะ ต่อไปเราก็จะเอาเกลือมาใส่นะคะ รอบที่2ค่ะใส่เกลือค่ะ รอบแรกจะใส่น้อยนะคะรอบที่2จะใส่เยอะค่ะ ใช้ทั้งหมด3 ทัพพีนะคะเนี่ยค่ะน้องใช้ทัพพีตักข้าวในการตวงนะคะ เดี๋ยวจะเอาปลาคลุกเคล้าเสร็จก็จะเอาปลาไปไว้ข้างนอกค่ะ น้องก็จะใส่น้ำตาลไป1 ทัพพีนะคะ น้ำตาลน้องใส่แล้วค่ะ คนให้ละลายแล้วก็จะใส่ข้าวเหนียวค่ะ ใครจะใช้เป็นข้าวเจ้าหอมมะลิก็ได้นะคะอร่อยเหมือนกันค่ะแต่ว่าข้าวเหนียวจะนัวแล้วก็เข้มข้นกว่าค่ะจะเหนียว จะเข้ากันกับเกลือกับปลามากเลยค่ะเวลาเราปรุงสุกแล้ว นี่ค่ะ บีบปลาก็ บีบข้าวเหนียวลงไปแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ข้าวเหนียวน้องใช้ประมาณ6 ก้อนนะคะเพราะว่าเราไม่มีที่ตวงบางบ้านไม่มีที่ตวงหรือตาชั่ง เราก็ใช้แบบนี้แหละค่ะสูตรโบราณค่ะ ข้าวเหนียว6 ก้อนก้อนกับมือเลยค่ะการแบบแน่นๆเลย ทำง่ายนะคะไม่ได้ยุ่งยากอะไรค่ะ ต่อไปเอาปลามาใส่นะคะข้าวเหนียวเราก็ต้องปล่อยให้เย็นนะคะห้ามร้อน ปล่อยให้ข้าวเหนียวเย็นก่อนตอนนึ่งนะคะ ยัดข้าวใส่ท้องปลากันเลยค่ะ ยัดแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เอาน้ำลูบๆหน่อยทำแบบนี้ทุกตัวเลยนะคะ ถ้าใครทำสูตรนี้จะพอดีเลยนะข้าวจะไม่เหลือค่ะ ข้าวกับกระเทียมที่เราตำใส่คลุกเคล้าไปเลยเนี่ยจะเหลือ ถ้าเหลือก็เหลือนิดเดียวเนาะ เนี่ยเราก็เอามาโรยๆแบบเนี้ยเสร็จแล้วค่ะแล้วก็บีบอย่างเงี้ยค่ะกดๆให้แน่นนี้ค่ะ กดเนื้อปลาให้แน่นนะคะ เราทิ้งไว้4 วันค่ะ ทิ้งไว้ข้างนอกนะคะไม่ต้องใส่ตู้เย็นค่ะเอาไว้ข้างนอกเลย ใครไม่มีกล่องก็ใส่เป็นถุงร้อนได้นะคะเดี๋ยวน้องจะใส่ถุงร้อนให้ดูค่ะ เนี่ยได้4 วันแล้วค่ะเดี๋ยว เราจะมาดูเนื้อปลากันค่ะว่าจะเป็นยังไง นี่ค่ะ เนื้อปลาได้แล้วค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ เนื้อปลาน้องจะแข็งนะคะ จะไม่นิ่มหรือจะไม่เละค่ะ เพราะว่าเกลือพอ เกลือถึงปลาค่ะ เนี่ย เกลือพอดีเนื้อปลาจะแข็ง ถ้าใครทำแล้วเนื้อเละ แปลว่า เกลือไม่พอนะคะ น้องจะมาใส่ถุงให้ดูนะคะ บางคนไม่มีกระปุก เราก็ใส่ถุงร้อนแบบนี้ได้ค่ะ เหมือนที่เขาขายตามตลาดสดนะคะ เนี่ย ใส่ซ้อนถุงแบบนี้เลยนะคะ ใส่ถุงซ้อนกัน2รอบค่ะ เพราะว่ากลัวถุงแรกมันจะ ขี้ปลาจะแทงออกมา จะขาดจะเป็นรูนะคะ ทำขายได้นะคะ แบบนี้